เดี๋ยวให้พรโยมก่อนเนาะแป๊บหนึ่งเนาะ ให้โอกาสพระ
อิติโย วิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราบไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุข มีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง พรสี่ประการคือ อายุ วันนะ สุขะ ภาละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแต่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแต่ท่าน ทุกเมื่อ เทอญ
เดี๋ยวพระขอไป ฉันก่อนยังไม่เลยเวลา